โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เอ็นฟลาโก นะครับ วันนี้ก็อยู่ใน map Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมารีวิวมาดู skill เอ่ออานอนนะครับผม โคตรเฟี้ยว หล่อเท่กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กด ตามกันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นแรกเราจะมาเออพาท่านผู้ชมมาดูวิธีทำก่อนนะครับ วิธีทำก็คือ เอ่ออันหนึ่งนะอันแรกนะครับจะใช้ Star Star Black นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้นะครับ Star Black ใช้โดยการเออน่าจะสุ่มกล่องนะครับ หาได้จากการสุ่มกล่องแล้วก็การไอตีมอนอีเวนต์นะครับผม ต่อไปเลือด Phoenix นะครับ ได้จากการตีบอสนะครับบอส Phoenix ต่อไปก็คัมภีร์นะครับคัมภีร์นี้ก็จะได้จากการเออลงดันนะครับผม ลงดัน เออแล้วก็ต่อไป Heaven Ring นะครับ จะได้จากการเออตีบอสอาร์นอสนะครับไอ Demon King นะครับผมอยู่เกาะ นั่นนะครับ limited นะครับแต่โคตรยากเลยผมบอกเลย rate drop โคตรยากผมตีไปโคตรเยอะ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นการเออมารีวิว skill นะครับผมท่านผู้ชม skill Z จะเป็นการยิงไปอย่างนี้ครับ cooldown ไวมากเลยนะครับเนี่ยยิงไปอย่างนี้เลย ละหนึ่งวิต่อไป skill X จะเป็นการ ปัดคลื่นดาบไปอย่างนี้ครับดาบผ่ามิติ อย่างเฟี้ยวอ่ะเนี่ย ต่อไป skill C จะเป็นการกระตุกหัวใจนะครับตึกตึกตึกจะเป็น heal ด้วยนะครับ skill นี้ทั้ง heal แล้วก็ทำ damage รัวๆต่อไป skill V นะครับจะเป็นการเออเนี่ยครับ อย่างนี้เลยครับ เป็นการแบบใช้บอลเกงกีลงพื้นนะครับผม ต่อไป skill F นะครับจะเป็นการ reset โลกนะครับผม ท่านี้แบบแตกหมดทุกคนนะครับถ้าอยู่ในเซิร์ฟแตกเลยแตกหมดเลย โอเคครับ มันเฟี้ยวมากเลยนะผมว่าท่านี้ เนี่ย reset โลกจักรวาล เจ็ดเก้าพิชิตนิพพาน วันจะเป็นการตีอย่างนี้ครับผมลืมบอกเลย เอ็ม วัน เป็นการตีกว้างมากเลยอืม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  การตีที่กว้างมากเลยครับท่านผู้ชม เอ็ม วัน ตีกว้างมาก ลืมคอมเมนต์บอกนะครับว่าท่านผู้ชมตีกี่ตัวนะครับถึงจะได้แหวนนะครับผมโอเคครับมีแค่นี้แล้วครับ